ค่ะค่ะ
ก็คือเห็นหลายท่านก็ถามเข้ามานะครับว่าสุดท้ายแล้วเราจะถ่ายครบทุกสนามหรือเปล่านะก็ต้องแจ้งตามตรงว่าเป็นข่าวที่ร้ายกว่าที่คิดนะครับก็คือจากที่ตอนแรกเราถ่ายครึ่งครึ่งหนึ่งสิบเอ็ดสนามปีนี้ก็ยืนยันว่าเราไม่ได้ถ่ายสักสนามเลยฮะก็เป็นเรื่องจริงนะครับเอ่อตามกระแสข่าวที่บอกไปบอกว่าเออมีปัญหาเรื่องงบประมาณหรือเปล่าทำไมไม่ลงทุนไม่ไม่มีเลยฮะจริงๆเราคือเราอยากถ่ายมากจริงๆเราคือเราอยากถ่ายมากนะครับแล้วเราก็ได้คุยกับเจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยมาตั้งแต่ตุลาคมแล้ว
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ก็ตั้งใจไม่ตั้งใจเนี่ยผู้บริหารส่งผมไปบุรีรัมย์อ่ะ
ค่ะ
ผมไม่มีไฟอ่ะคุณผู้ชมผมนั่งไปลงร้อยเอ็ดแล้วผมขับรถไปสามชั่วโมงอ่ะแล้วผมขับรถไปสามชั่วโมงอ่ะไปบุรีรัมย์คุยแล้วฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันไม่สำเร็จเพราะว่าสิทธิ์ไม่ได้อยู่กับเราเพราะว่าสิทธิ์ไม่ได้อยู่กับเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แม้เราจะมีเงินเราอยากได้แต่ว่าถ้าเขาไม่ขายเราถ่ายไม่ได้แต่ว่าถ้าเขาไม่ขายเราถ่ายไม่ได้นะเพราะฉะนั้นก็ต้องยืนยันตรงนี้ว่าไม่ได้ถ่ายเลย
อือฮึ
แต่ว่าลิขสิทธิ์เป็นเรื่องแบบนี้ครับมันจะวนไปวนมาฮะ
ก็คือผู้บริหารสิทธิ์ในประเทศไทยปีนี้เปลี่ยนมือ
เป็นมือใช่
และเราได้พยายามอย่างเต็มที่แล้วในการจะพยายามเจเจรจานะคะทั้ง
โอ้ ก็เรียกได้ว่าพยายามอย่างเต็มที่สุด
ค่ะ
คุยได้ไม่ต่ำกว่าสี่ครั้ง
ค่ะ
คุยได้ไม่ต่ำกว่าสี่ครั้งก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเผื่อคุณผู้ชมไปไปแชร์กันต่อว่าเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องเรื่องงบประมาณเลยเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องเรื่องงบประมาณเลย
ไม่เกี่ยวกับเรื่องงบประมาณใดๆนะคะ